Hi ทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าอีกแล้ว เสียงเป็นไร
ประตู6ประตู6คือมหิดล2
เป็นไม่ใช่กระเป๋าแบบเล็กๆทั่วไปแล้วนะ จากที่เราเคยรีวิวมา นี่ก็จะเป็นกระเป๋าแบบเดินทาง เราแอบแกะไปแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แบบแกะข้างใน
ไม่ใกล้กันเลย
เป็นของแบรนด์ Artrips นะคะสีเหลือง
ถ้าฝั่งเนี้ยมันอยู่ตรงนคร
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยว่าข้างในมันเป็นอย่างไรนี่
กรุงเทพอะ
ขอนั่งก่อน
บางแคเหนือ
จริงแต่กล้องมี reaction กับเราก็ได้
เนี่ยอันนี้มันน่าจะคิดดอก300พี่แต่เนี้ยมันต้อง150
สีสดใสเนาะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เป็นใบ cer หรอ อ่านไม่ออก มาจากจีนนะทุกคน เราสั่งมาจาก Shopee
มันอยู่ใกล้กัน
Shopee แกะออกได้ไหม แกะ
กรุงเทพคิดแค่150ก็เลยว่าไกลอันเนี้ยมันต้องกระโดดไป
ตัดเลยแล้วกัน
ไกลกว่ากันใช่ไหมเนาะ
ชับชับ
ดูเลิ่กลั่กดีนะ
มันแบบ
แล้วบางแคเหนือมันใกล้
ก็เรียวๆอะเนาะ มันเป็นแบรนด์มาจากจีนนะจ๊ะ แต่ว่าสีมันน่ารักอะมันต้องแบบให้เขาดู body ภายนอกก่อนนี่
อ่ะ ดูหน่อย หุยอุ๊ย เป็นไง
มีล้อนะทุกคนไม่ต้องติดยกนะ กระเป๋าแบบว่า 20 นิ้ว แต่มันจะเป็น 20 นิ้วที่ใหญ่กว่าปกติหน่อยอะวัสดุเป็นโพลิเมอร์อะไรสักอย่างอะจำไม่ได้อะแล้วก็มีที่หิ้วให้อย่างงี้แบบ เก๋
ไม่เห็นหน้า
ๆ ไม่เป็นไร เก๋ๆอะจ้าเดี๋ยวของแงรอก่อนนะ เออ ปรากฏล้อลากไม่ได้ก็ตลกอยู่นะ น่ารัก
มันตะมูมาก
ใช่ไหมอะไร
เนี่ยที่ถ้าพี่เปิดอยู่ใช่ไหมมี
นี่เราน่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยมั้งที่รีวิวกระเป๋าแบรนด์เนี้ยผมแล้วเนาะลากไปปะโอ้โหไม่มีเสียงเลย
ลื่น
เฮ้ย เฮ้ย นี่กูตื่นเต้นจริง เฮ้ย ไม่มีเสียงเลยเฮ้ย ปกติปะวะ หรือมันต้องไปลากกับแบบพื้นปูนมันถึงจะมีเสียงเหรอ
อันนี้พื้นมันเรียบหรือเปล่า
อ่ะเรามาดูฟังก์ชันนะคะ กระเป๋าก็คือ มีล็อก เขามีรหัสล็อกให้ แต่ว่าตอนเก็บอะเก็บยังไงก็ไม่รู้
ใหม่จริง
เอาเป็นว่า
ใหม่จริง แบบ
รีวิวแค่แบบ ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดู เปิดภายใน
เขาไม่ได้หันด้านนี้ลงเหรอ
เอาเหรอ เอาเหรอ ไม่เคยใช้อ่ะ ซิปก็ ติด เฮ้ยมันติดจริงว่ะ เอ้า เกือบดีละ
คือเป็นการรีวิวที่แบบ ทุลักทุเล
ไม่คือซิปมัน ไปไม่ได้อ่ะ มันได้แค่นี้เหรอ เดี๋ยวลองดูนี้เออได้แค่นี้โอเคไม่ได้ติด จ้าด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 า งานก็ไม่ค่อยเนียบหรอก
นี่
อ่าฮะ
โอ
ว้าว
้
ก็อลังการอยู่นะ ไหนดูดิ มีแบบ มีตรงนี้นะคะ แล้วก็มีฝั่งนี้ แล้วก็มีข้างล่าง ซึ่ง แล้วมีซิปอีกปะเนี่ยเอ๊ะ เอ๊ะ
หุยมีซิปอีกเหรอ
เออใช่ไหม นี่ไง
หุย
อุ๊ย เอามันเปิดยังไงวะ อ๋อนี่ไงทำไมซิปมันอยู่ข้างล่างวะ ทำไมซิปมันอยู่ข้างล่าง เนี่ย
อ๋อไม่ มัน
เอาไว้ถอดซักเหรอ
เออเฮ้ยมันถอดไม่ได้เหรอถอดได้ปะ
งงอะทำไมซิปมันอยู่ข้างล่าง
มันทำเป็น detail เฉยๆ
อ๋อยมันไม่มีที่รูดด้วยซ้ำ เอาไว้แอบของเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นที่กันรูน็อต เฮ้ยติดไว้ก่อนนะไม่รู้คืออะไรมาดูฝั่งนี้ วุ่นวายดีเนาะ เพิง
ตามครั้งนี้ก็จะเหมือนอีกข้างหนึ่ง
เออแต่ว่าไม่ได้ม
ตรงีนี้ก็จะเป็น
อันเล็กๆที่จับข้างนอกไงเออ
อะไรนะ ที่จับ
ตรงนี้มันไม่รู้ทำมาเพื่ออะไรหรอ โอเค ก็ไม่มีอะไรอ่ะ แต่ก็คิดว่าคนไทยแทบจะเล่นน้อยปะหรือแบบไม่ค่อยมีรีวิวอ่ะ ดูก่อนนะในกล่องเขาแถมอะไร เขามีของแถมเพิ่มนะจ๊ะ
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
<laughs>
ตลกว่ะ คือไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นแท็กเป็นแท็ก
อ๋อ ออกข้างหลังให้ใส่ชื่อได้
อืม
เก๋ๆเขาใส่ตรงไหนวะ
ตรงนี้เปล่า
เนี่ยเหรอหรือว่าใส่
เออ
จีหยก
เออมีความน่ารัก
ใส่ผิดข้าง เอาใหม่ไหม ต้องใส่ทางนี้ดิ เออน่ารักหนอ
สีมันแบบพาสเทลมากอะ
อ่ะสรุปก็คือนี่นะคะสำหรับเหมาะสำหรับเดินทางประมาณแบบ 3-4 วันเนาะ น่ารักดี พอไหม